บรรยากาศยามเย็นพี่น้องเอ้ยบ้านนอกคอกนาของเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ อารอบหน้า เมื่อกี้มองเห็นต้นบกม่วงสิ ย่างไปกินบกม่วง พี่น้อง อันมาเห็นต้นบกหว้าไหม มีบกหว้านำพี่น้องรู้จักบ่น้อ เนี่ยต้นบกหว้า ลูกเต็มไปหมดค่ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ยลูก อมเปรี้ยวอมหวานแซ่บแซ่บพี่น้อง แถวทุ่งนาเนาะบกม่วงกับมีค่ะ อืม บักม่วงกับมีเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเก็บก่อน เอาไปหาเก็บบักเอ่อ บอกว่าเขาเอิ้นบอกว่าพี่น้อง โอ้ดกดกแห้งหลาย ดก โอ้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 อย่าพอลงไปจ้า โอ้ นี่ค่ะ นี่ ลูกบอกว่าเคยกินบ่ แซ่บบ่ได้กินโดนแล้วนะไม่ได้กินนานแล้วค่ะเนี่ยไม่ได้กินมา หลายปีแล้ว ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยกินอยู่แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วบ่ค่อยได้กินแล้วค่ะ มื้อนี้ได้มาเห็นแล้วก็สิลองมาชิมเบิ่ง อืมแซ่บอมเปรี้ยวอมหวานแซ่บแซ่บ ฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ดพอดีพี่น้องเอ้ย อืมบรรยากาศยามแลง ฝนลงเม็ดพอดี ค่ะทักทายสวัสดีด้วยจ้า บ๊ายบายก่อนค่ะ